มันจะโต๊ะต่ำโต๊ะสูง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่าย
ตัวต่ำอยู่สูงเฮาเฮาก็ว่างอยู่โต๊ะสูง
อืม
มากินเจดำอีกแล้วมาเนี่ย
กินบืนโน่นบ่
อืม
ที่ดินได้
อ่ะคือว่าเขามันคุ้ง
ลงพี่นะอยู่กระตาพี่
สีเขียวมาค้ำไปใช่อันหนึ่ง
บ้าหำ
อ้าว
ที่เอาใส่
ต่ำสูงสูงต่ำเตียงกันนะกินอยู่พื้นซะซัวศาสตร์เก่ามาปูนี่
อืม
เย็นกว่า
หมูมาเป็ดไก่
กินกับหมาบ่
เทพื้นซะไหมเอ้ยขายงัวฮะ
ไปสิมาซื้องัวกันนะ
ตัวสามพันเขายังบ่ซื้อ
อืม
มันติดโลกมาอีกเลยเด้คือว่า
บ่ได้
มันยังเด็ก
ทั้งแม่
ไผติดหัวไผติด
จักเห็นเขาโพสลงเฟซ
กินแกงหน่อไม้ซุ่มอีกแล้วพี่น้องปองปลายว่ะ
มันเป็นแต่แถวมุกดาหาร
แม่นบ่
บริขามาล่าบ่
บ่ว่าทั้งบ้านพ่อน้องอ้ายบ่ได้เป็นหยัง
อืม
เออ เป็นเอาแต่ในหมุกนะฮะ
ไอ้ขาเจะของลงเฟซโลดตา
กินแล้วแหละ
มันเป็นแต่ทั้งหมกนี่ค่ะ
กินมาแขกแค่
มันเป็นตาเสะแท้ละสู้
เอาเอามามาเว้มา
ลงมาแล้วไม่เฮ้ย
เอานี่
ปลาโถ
เนี่ยแม่
โอ้ยไปเลย
เขาเขาหมักจักกันเนาะ
ยังจักแล้ววะนี่
ขอเบิ่งไกลๆเด้อพี่
จักหรือถูกเลย
จักบ่ ผักบงกับผักบงเอง น้ำไม้กับน้ำไม้เองครึ่งหนึ่ง
หมอใหญ่ก็มี
อืม
เอาไก่เอา
เลิศค่ะ ซุ่มแซมไม่พงอยู่คู่มือแกงหน่อไม้นี่
มองเนี่ยแคทว่ะ
ขึ้นไปแล้วนะมานั่งเทิงรถ
นะเฮา
ฮะ บ่กินบ่
เฮาอิ่มเพิ่ม
โอ้มันไปกินเพอ
ขายวันเย็นแล้วนะพากันไปกินเพอลูกข่อย สลองได้ขายดี
สลองได้ขายดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ออพี่สาวพี่สอง
งวดหน้าก็เมาสักสองพันในเด้อแม่น้องเทียนสิได้กินน้ำ
เมาแล้วนะนะสินั่งหายเบิดคืนเลย
อืม
บ่สูงคือบ่ลงมาเห็นอยู่กี่บ่สูง
เท่าไม่เท่าให้มา
กินมันก่อนกินมันก่อน
เอาถามไม่ถามมาคิดฮอดอย่างเงี้ยได้สะ
กินฮอดกับใครแน่เฮา บัด เอฟ ซี ซื้อผันแล่นลงมาเผื่อมาฮอดเลย
กบเปิดเลยสวัสดีป้าลุง
กินแล้วนะ
เทนไม่กินบ่ไปเทน
เอาสิกินจากคำสอง
เขาตักเขานะซัม
สองสี่หก สองสี่หกแปด
ใช้เลยเดี๋ยวเทียนเทียนกันนะ
คนจะ
อ้าวเทนมาใส่แหละ ขึ้นเทิงบ่
ของหนามบอก
โอ้โห
ขี่แตกบ้องหรืออยู่เทิงเทียง
เรื่องเพียงผม
มันคือตำรวจเที่ยงประดำมัน
เฮ้ย
ยับไปลูกยับไป เตียงเดืองเด้อสู้ผ้าขาวเด้อ
อืม
กูบ่ได้ห่วงคนได้กูห่วงผ้าขาว
เอาเข้าหายไข่ได้ไหม
เห็นมาเด้อ
ลุงเทนน่ะยังบ่หิว
เด้
เย็นบุกินดอก เย็นบุกิน
แต่ที่อย่าไปนะมันอย่าไปหา
อีตัวก็จักอยู่เฮือนหรือบ่สิเอากระแลมไปแหวมัน
มันจะไปใช้
บ่อยู่ดอกค่ะมันมีอันโทรมา
เจ้าก็เอาแต่กระติกไปจงบ่เปื่อยไว้
เออแม่จะเอาใส่กระติกโต้อันนี้แหละไป
หาเงินในค่ำ ขึ้นมาให้ดำมันขึ้นทางไหนเฮ้ย
เราไปหายายแปรอีก
อ่ะตัวบกขึ้นไปเฮ้ย
งวดหน้าก็แจกให้มันทั่วเด้อพี่น้อยเด้อ
วันนี้เกือบบ่พอบ่
อืม
เขายังสิเฮ็ดอีกอยู่ดอก
เฮ็ดกูมือ
ก่อนแม่น้องเท็นสิเมื่อสันไทยก็จัดมาจากสุดใหญ่เนี่ย
จะ
สองพันบาทบ่
อืม
สั่งมาสองพันบาทก็โทรขึ้นไปให้เขาเฮ็ดนั่นแหละโอ้สู้สิเอาลงมาจากไดสู้
ไว้เจ้าขึ้นไปเอา
โอ้
อืม
ไล่ค่าน้ำมันกูออกเบิดเรียบร้อย
อืม
ให้ห้าสิบพันกีบก็พอแล้วค่าน้ำมัน
กำไรบ่เหลือหยัง
แสนหนึ่งพุทธมันก็สองแสน
โอ้ยมันก็สิยากยังสู้ก็เอาใส่กล่องโฟมแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่
ไปกลับ
เออเขาใส่กล่องโฟมนะลูกกระติกมันดีกว่ากระติกหลายได้กล่องโฟมห้ามนะ
บ่มีของโฟม
โอ้ยซื้อเอาลูกมันบ่ได้แพง
เฮ้ยอยู่ อยู่ในย่ากันมี
ซื้อ ซื้อเอาแม่กล่องโพมกูนะเว้ย
มีแต่บ่ของโฟม
มึงซื้อเอาน้ำแข็งนะคะใส่กระติกนะแน่แล้วนี่มันแตก
แพ้ ซื้อเอาแม่กล่องโพมกูนะ
ซุ่มแซวแกงหน่อไม้อืมอืม
คันว่าใส่กล่องโฟมมันสิบ่แตก
จักเสียงอิหยังบ่
สบายด
ได้ลูก
คือแยงีๆๆนะบ่
คนสิมา
ลงมา
ลงทุนไปล้านหนึ่งจักจะได้ทุนหรือบ่
โอ้ย คันคันลมนั่นแน่ยังหึง
นายก
ขึ้นนะแม่เอ้ยนอน
กระทึกกระทึกแล้วเอ้ย
กินอยู่นี่แล้วมันดีที่สุดแล้วมันล่ม
ใต้ตารางเที่ยง
แดดกระแดด มาแดดกันจนหัวสิแตกมาแดดออกมา
มันเหียเด้อมันเหียเด้อ
เมื่อจะไปยังอื่นอยู่บ่แม่
ไป
ไปร้ายบ่
ไอ้อื่นลอยตู้
อืม
นอน
คันเราลงมามื้อนั้นสิได้อยู่บ่ยะแหละ
นอนค้าขึ้นหาง
บ่อยากลงมาอยู่
พอมึงหน้าไพ่เบิร์ดแล้วมาเมื่อน่ะ
เขามาหอดเที่ยงแล้วเราเลยมา
ผมเจ้ากับบ่แซ่บบอกอะฝนตก
อ้าว
บ้วยสิเสร็จจังได้เนาะป้าห้องคนคึ
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่ได้ปิดบ่ได้เปิดโทรศัพท์
จนนั้นหาโมงกว่า
เจ้าข่อยนั้นย่างขึ้นจนฮอดบรรณาการ
พอพ้นเศร้าแล้วก็เปิดแล้วก็ไปแหละ
สบายดี
ทางตั้งกล้องเองก็เซสุเซสัตว์อยู่
น้ำเชียงอึ่งนะ
สีหน้าสีหลังวะ
ไปกับไปเจ้า
อืม
จะกิน
เขาออกจากบ้านก็สี่หา
จะเทน
จะลายอยู่หน่อไม้
โมงแรงเนาะ
เฮ้ยอีพ่อไปไหนสายหัวใจ
จะลายอยู่
ในการ
ไปไกลนะ
อาการผูก
อ๋อ
เออได้หลาย
ไปกับเขาลุง
เว้ยจุดจักไป
เติบได้
ชาย
อืม
เพลงนั่นแหละเลยสอบหนึ่ง
ได้หน่อ
หัวใจครับบ่
ไปผู้เดียว
หวยขยองห้ามหวยอัน
หน้ากาก
โอ้ย
ขยองหวย
ให้อ้ายเล่นน้ำหน่อยเด้อลูกให้อ้ายเล่นน้ำหน่อยเด้อ
ไปขยองอะไรเด็ด
ให้อ้ายก้อนเล่นน้ำหน่อยเด้อบางครั้งก็เอา
มันสิได้
โอ้ย
คนละไม้เด้อ เออคนละไม้ลูก
แซ่บอยุ
โดยโดยโดย
ทางบ้านเมียน่ะ ฝนมันตกบ่แห้งจักเทื่อเมื่อวานนี่ก็ตกแห้งอะคราวเดียว
อืมเอากุญแจตู้เขาลงมาบ่จ๊ะ
เฮ้ย
เนี่ยอะไรวะ
คันมันแห้งน้ำหงหลายๆน่ะเอออึ่งนี่
เขาน่ะพอที่ตักเถือเดียวได้หมอน่ะ
ของหมอใหญ่ก็มี
โอ้ยไปสิกินเถอะเอ้ยไปสิกินเบิดเดี๋ยวบางนั้น
ข้าวโถนโอ้ยหมอนี่กะ
อืม
แล้ว
ลงมาลงมา
ลงมานั่งเล่นอยู่ลุ่มพี่ลูก
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
งัวกันขึ้นอย่างนี้ได้บ่า
ลงมานั่งเล่นกับไอ้ลุ่มพี่ไว้
ยับขึ้นยับถึงตะกี้นี่เสียงขะเลิงแล้วกูย่านอยู่เด้
อืม
ตะกี้นี่ขะเลิงครึ่งข้าง ยังบ่เห็นหออีดำ
ถามหาแนวกินมีอะไรกินอีกไหม
เป็นยังไง ไป
เออลงมาให้ไอ้เล่นน้ำนี่ไว้ลูกมานั่งนี่
อืม
เอาคือได้ผักกะแยงดำ
หืม
คือได้ผักกะแยง
อีแค่ชื่อ
เออ
ผักกระแยงยังผักกระแยงอะนะ
น้อย
อืม
แล้วก็ยังน่าแซง
ของกูเอามาน้อยหนึ่งกูลืมอีซีไปเก็บอยู่พาย
ย่านย่าน
อ้าแม่บ่ไก่เว้าอยู่ว่า
บ่ได้แม่นหน้าแซงจักดีได้
เออวันนั้นนะเฮ้ยมันโตสิไปเนี่ยซื้อหอยมือสว่านี่นะเฮ้ย
ฮะ
ยายแปรบ่ไผแต่แกงหน่อไม้ไปเก็บผักกระแยงหน้ากลัวใส่สิพาย
หอย
บ่แม่นหน้าลาวหน้าอีตาอีหยัง
อืม
นอนมันบ่มีหอย
เอาต่อเอาได้ไหมลูกวันนี้
มาน่ะแม่เฮ้ย
ตึกเบ็ดอันนี้
ไอ้จ้าบ่กิน
อ๋อตอนนี้ดังตอนนี้ดัง
สีดเบสบ่ มึงหลอดจะใส่หอใส่นะใคร
คือบ่แซ่บว่าแม่
เอา เบิ่งกูสิเข้าไปซีมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ
มันได้หอด ตั้งตัวแรงอ่ะ
เนี่ยไปกินรสสีมือจะได้โดนแล้วบ่แซ่บว่ะ
เป็นอะไร
มันพูดวัน
สิซีมเบิ่งดู ใส่ เอาออกนะอันนี้นะ
เอานี่ละเบา
มันยาที่ไอ้ขนาด
เด้อพี่น้อง
ไอ้
เดือง
ปอดลมกอักเสบนี่ปอดก็ขึ้นเพราะปอด
แม่น่ะไปหาหมอหา แม่ไปหาหมอหากะมาจังหากะได้แกงน่ะ
กูว่าเขางักเขาแงะอยู่
ก็ยอมเด้อสาวที่ตายแล้วก็
สิบโมงสิบเอ็ดโมงคือยังอืมเขากินตอนไหนเด้
บ้านนี้บ่ให้เด็กน้อยเนาะ
อย่าเลย
เด็กน้อยไปสิแตกยัง
อ่ะแม่
ไม่อยากยังก็สิแตก
นี่มันคือยาไว้ใช่ไหม
บ่แซ่บจ้ะ
นายเส้นลงทางน้องแน่
กินเพอสิแซ่บบ่
อิ่มนะ
แล้วมันท่านอิ่มครับกินเบิร์กอ่ะ
เพราะฉะนั้นอิ่มขัดมัน
เล่นน้ำกันลูกเล่นน้ำกัน
เด้อพี่น้อง
อีกอนไปไหน
อย่ามาร้อย อย่ามา กูด่าก็ไม่ได้กิน อย่ามาลูก
มันไปเลย
อย่ามา
มันดีใจมันขาย
มันได้ขายไอติม
อืม
เฮากินกับเสียเฮาอิ่มเลยโอ้แค่นี้จะมีเที่ยวครับเนาะ
อืม
ไผที่เกี่ยวนะเฮ้ย
หาแต่ซื้อแนวมาให้อันให้อันบ่ หาแต่ซื้ออันแนวมาได้หน่อยพิษกัน
เล่นน้ำกันลูกหลาคนละไม้
เอาน้องใส่ขึ้นเอาน้องใส่ขึ้น
คนละไม้เด้อลูกเด้อ
เป็นนัวบ้านได้วะ
ดำดำดำมือแดงบ่
แดงได้เฮ้ย
แดงของฉัน
มันก็อ้าปากเอาบ่ เนี่ยมันก็อ้าปากเอา บ่ไก่มันก็อ้าปากเอาบ่ไก่
เดี๋ยวซื้อน้ำไม้มาซื้อน้ำเองเด้อบ่า
เอ๊ะแม่ตึกได้เลย
มันสิขายโลสามสิบดอก
สามสิบหยัง
ปิดก่อนปิดก่อน
สามสิบพัน
พอแขกกะว่า ส่วนกูแกงอยู่เขาแกงมาอยู่เทิง
นี่จะบ่เฮ้ย
เพิ่นมีนะฮะกูบ่ได้ปากนะ
อืม
หน่อไม้อัน
เพิ่นส่วนกูก็ซื้ออยู่
อืม
หน่อไม้
สามยอดอันได้เด้อโลหนึ่งเนาะแพน
เพิ่นว่ามีอยู่ในไม้ในกอเพิ่นเพิ่นฝึกอยาก
ไปตักมาหา
มึงฝากบอกกับลูกว่าแบบที่มึงอยากมึงก็หาแกงเองแม่บ่อยาก
กูเชยอยู่
น้องซาละว่าเป็นน้ำเจ้า <laughs> บ่ต้องไปอยู่ชวนกันบ้าแต่ว่าเขามาบอกเขาอยากไปก็เขาไปเลยแหละ
มันสันดานมัน
เนาะ
สู
เฮ้ยมันยินจริงหนุ่มนี่เนี้ยรับทางบ้าน
แม่ไม่นี่ พังนะนะชู วุ้ยเอาแน่ไหนได้เฮ้ยแม่ไม่นี่พัง
มาบอกกล้าลง
เอามันคือบ่งับไป
เฮ้ยเอ็งเอ็งเจ็บเจ็บก็ค้างเหมือนนะเฮ้ย
มันก่อนก็พลาดมันก็จะตกรัวใช่ปะ
อ่าน้องเป็น
ทุบอยู่ เวลาทุบแม่มันล่มมากบอกบอก นี่เด็กของเมีย
ตัดตรงมือไงอืมอืม อืมอืม
เดี๋ยวก็ซื้อให้
เอาบอกกินสิ บอกเจ้าของเมียบอกกินสิ
บ่มึงไปหาใคร
พี่เสวย
โอ้ยไปหาแพทย์บ้านเฮาเลยเฮ้ย
ฮะ เอาไปจืดอันนี้จืดในห้างอันนั้นนี้คิวรถนะ
บอกกระห
ฮะ เขาขาไปซื้อน้ำยานาง
นี่
น้องเทนบอกกินบ่
ลงมาเล่นไปที่ไหนมีที่นอนไหม บ่มีไกล อืม แล้วแม่จะไปทำไม
บ้านสาวเอื้อยังมาว่าไม่มีที่นอนหรอกมั้ง
ไปไปนอนไปเลย ไปนอนเผา
นอนนั่งก่อน
ไปที่ไหน
ถ่ายคลิปอย่าเปิดเสียง
ทีไปยังอะ ดึงทำเลย
เขาเหมือนเล่น เขาเหมือนเล่นเกมแล้วก็มาเล่นอันอันยังก็ที่ ที่แบตบอก มันจะแบบเขามาก
เมื่อได้สั่งคำ
นอน
หาอ้ายเล่นน้ำลูกหาอ้ายเล่นน้
เมื่อป้าได้สั่งคำบ่ให้อ่านเลยนะ อ่านเลยนะมันบ่
ดำบ่อื่นมาแกงใส่
เออเมื่อป้า
อื่นในตู้เย็นค่ะ แต่ตัวเองเป็นคนว่าวอยู่
เขาคือเขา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 
เออ
เป็นเงินเขา
มือกล้วยอื่นกูยังไงตัวเย็นว่า
อ้าวญาติมาให้เขาก็เสียตู้เย็นไว้บ่ทันมากินมีเวลากินเลย กินเมื่อวานเขาก็ชวนไปอันนั้นมันเกิด ก็ใส่ตู้เย็นมันเสียบ่
มันสิเบิดแต่ทานเนาะหกนี่
ำก้อยกับปอมแน่ มันก้อยอื่น พอไก่ไปยิงเมื่อวาน มันบ่มีแม่เล็กและไม่ดูดนั่น
เอาเอา
เอาเอา หาตัวตายอ่ะบ้าน
ไม่มันดอกเด้อตัวนั้นน่ะ
มันจะอิง
เพ่นมาสั่งเลิกใจอยู่เพียงป่านะ
อืม
อยากเล่นมักกะลอกหมู่บัดนี้หมู่จะได้เล่นมักกะลอกโตซะ
อืม
ว่าจะเดือนหนึ่งอ่ะ
เอาไว้สองเดือนเราได้เพน
แล้วไปตู้แม่เจ้าหรือบ่ยัง
เอาข่าวเมียลูก
เฮาก็สิให้ดอกปลาในหนอง
ต้องมากินกล้วยอยู่
สลับ
กินก็จำเป็นเลยเลยเอง
แย่
อีตู้ก็บักแหวพอดีเลยแหละ
จะคอยคอยกินคอยไปเด้อบ่
อืม
ตากเห็ดหลอดไว้นำเนาะห้องสองเดือนเหรอ
อืม
เห็ดหลอดกินไปนำ
นางอีก อันนั้นเข้มก็
อืม
แหน่มันเหียอะไรเห็น
เอาขี้เหล็กมาแกงอีก เดี๋ยวหอสองเดือน
ใกล้ดอกบ่อึดเนาะกินยังกินกับไปเยี่ยงแม่ขนอขนุน
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยว่าแบบนี้
เฮาบอก เฮาด่ะ ดำๆนะเฮานะเทน
มันอยู่ในหัวหนู
นะ อืมกูว่าอยู่กูแนมไกลๆกูยังเห็นว่าเฮาปลา แตกตบโลด
เดี๋ยวเปลี่ยนดูกล้องให้แม่ก็เอาแค่ดูหน่อย
เต็มๆเลยตัวบักใหญ่เลย หัวมัน
เนาะ
โอ้ยหัวมีผมซะแล้วยังเฮาเลยล่ะ
โอเคจังสิ
ฮะ
โอเค
พี่ลึกเหรอ
แปด
ของเราเด้อ
จะเก้าแล้วจะเก้าแล้วของ
ของเราเด้อ
เป้าสิบสาม
เป็นขั้นนะคือ
ลาอะไรพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เฮ้ยเถาไม่เฮา
ทีนี้แม่นะแม่นะ
เอ้ย